พี่เคสทำไร
อ่ะลิฟกินข้าวเสร็จ เพิ่งได้ลิฟมาตัวใหม่
อุ๊ยทำสีน้ำตาลสวยมาก โอ๊ย
สวยปะ
ฉ่ำมาก เฮ้ย
มองไม่เห็นอ่ะ ต้องมีกระจก
เธอต้องจุ่มอีก
ต้องดูเป็นไง
เออ อุ๊ย พี่เคสโอนมันนี่มาก
โอมันนี่ปะ ชุดวันนี้เข้าไหมอ่ะ
เข้ามากหุยปากสวยมากอ่ะ ดูดิ โคตรเข้ากับสีผมสีตาพี่เคสเลย อันนี้ของอะไรอ่ะ
ลอสอินลอฟ
อุ๊ย ชื่อน่ารักมาก
น่ารักปะ
น่ารักมาก
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ถูกมาก
ใช่ปะเออแบรนด์คนไทยด้วย
ต้องอุดหนุนแล้วแหละ ต้องไป support แล้วแหละ
เออ สวยนะ อันเนี้ยคือพี่ชอบมาก
เฮ้ย
คือแบบดูหัวเขา
อ่ะอ่ะดูดูดู ดึงง่ายปะ
หัวเขา นะ หัวใหญ่มาก ลิปกลอสมากแบบชอบอ่ะ
ชุ่มฉ่ำ
เออ
อุ้ยทาแล้วขึ้นมากเลยนะ คนขาวอ่ะ ดูดิ
อ่ะ ใครอยากได้นะ กดที่ตะกร้าเหลืองของลิสาได้เลยทุกคน